เอาเลยครับเด้อ เพื่อ FC ทุกคนนะครับเนาะ <laughs> ส้มแข่ว สวัสดีครับครับวันนี้ก็ได้บักม่วงมาพี่น้องนะครับว่าสิมายำ มะม่วงกุ้งสดพี่น้องนะครับก็ได้กุ้งสดมานำนะครับอันนี้แซ่โซดาอะไรกับน้ำแข็งเรียบร้อยเด้งขนาดพี่น้องนะ เด้งๆเลยนะครับนะครับผม สดๆเลยนะครับเด้อนะครับกินกุ้งมือก่อนก็ยังแซ่บอยู่พี่น้องลองจัดเบิ่งอีกรอบกัน <laughs> นะครับก็เป็นเมนูเปรี้ยวๆมันนี่พี่น้องนะมีน้ำเชื่อมเนาะน้ำตาลนะครับแล้วก็ปลาร้านะครับน้ำปลาผงนัวแล้วก็พริกเฮานะไม่มีหยังหลายหอมแดงนะครับพี่น้องมะนาวนะเฮ็ดง่ายๆบ้านๆเฮาสูตรบ้านๆเฮาเนาะครับเนาะอ่ะไปปรุงกันเลยครับผม อ่ะปรุงกันเลยพี่น้อง ใส่พริกเข้าไปนะครับ พริกเข้าไปเลย เผ็ดๆเลยพี่น้อง พริกแล้วก็ ใส่น้ำปลาร้าเข้าไปนะครับ น้ำปลาร้านัวๆเลย ส่วนหนึ่งเลยครับ อ๋อสองเลย สีนัวครับ ตามด้วย น้ำเชื่อมห่อน้ำตาลห่อพี่น้องนะครับใส่ลงไปเลย อ่า สูตรง่ายๆบ้านๆครับ ใส่ผงนัวเข้าไปจักส่วนนะครับ โอ้ ส่วนหนึ่งนะครับ ตามด้วยมะนาวใส่เข้าไปด้วยหนึ่งครับพี่น้อง เปรี้ยวๆมันสุ่มๆหน่อยหนึ่งของม่วงกระสมนั่นแหละ <laughs> น้ำปลา โอ้เค็มพอจังเลย <laughs> เอามาเนี่ย ใส่เข้าไปเลยพี่น้อง ใส่มะม่วงเข้าไปนะครับ ตามด้วยหอมแดงง่ายๆครับสูตรของ อ้าวพระเอกในงานพี่น้องกุ้งสด ใส่ลงไปเลย กุ้งเด้งๆเลยครับ อันนี้เมนูตามคำขอ FC นะครับเด้อ เพิ่นว่า อ่ายำมะม่วงดูเพิ่นว่าอ้าวจัดให้เลยครับเด้อนะครับ ตามคำขอเลยโอ้ ว้าจุดจากขนาดพี่น้อง เผ็ดๆเลยส้มเขียวไปแล้วเนี่ยเอา ซิมกันนะครับเนาะ ตอนใหญ่เลย แซ่บของแท้แล้วครับพี่น้อง <laughs> เอา ยำมะม่วงกุ้งสดครับพี่น้อง แซ่บๆน้ำกันนะครับเด้อ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขูสุคนนะครับมื้อนี้มาพ้อกันแล้วครับ ช่อง Hongpong Channel ครับ มื้อนี้ฮ่องป่งก็ได้ยำมะม่วงกุ้งสดนะพี่น้องเด้อโอ้ยเป็นเมนูส้มแข่ว <laughs> นะครับ มาแซ่บๆนำกันเด้อครับเด้อเฮาก็เฮ็ดแล้วเฮาก็แล้วนะครับเนาะเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งว่าหั่นนี่แหละเดี๋ยวก่อนอื่นก็ขอสดน้ำกันแล้วกันนะครับพี่น้องเนาะฝากกดติดตามกดอ่า Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อแล้วก็ฝาก เฟซบุ๊คแฟนเพจนะครับเนาะมื้อนี้เป็นเมนูอาหารแบบ อาหารว่างแล้วกันเนาะครับเนาะสิบ่มีผักหยังเลยนะครับกินแบบเพียวๆเลยนะครับอันนี้ก็ตามคำขอ FC ขอมานะครับเนาะจัดให้นะครับเด้อยำมะม่วงกุ้งสดนะครับเอากุ้งสดใส่น้ำนะครับเพิ่นบอกว่าอ่าจัดมะม่วงให้แน่เพิ่นว่าจัดให้นะครับเด้อมาแซ่บๆเหมือนกันเนาะครับเนาะ อืมแซ่บของแท้เลยบัดนี้เปรี้ยวจี๊ดๆนะครับ <laughs> สดน้ำอีกรอบก่อน อ่าสวงเลยบัดนี้เอาใส่มือกันเลยพี่น้อง กุ้งก็เด้งๆเลยเด้อ อืม พี่น้อง กุ้ง กุ้งตัวใหญ่กินกุ้งมื้อนั้นก็ยังแซ่บอยู่พี่น้อง <laughs> จวดเลยบัดนี้ อืม <laughs> ลืมไปเลยพี่น้องว่ามุมสองตัว <laughs> โอ้ยเนาะ โทษหลายๆครับ อืม มุมสองเลยเมื่อกี้เนี่ย อืม เป็นเมนู ระบายนะครับเด้อ <laughs> ยาระบาย สมจิตเลยอืม หา ช่วงไหวแล้ว บรรยากาศก็อยู่หลังบ้านพี่น้องธรรมเสียงธรรมชาตินะครับเด้ออาจจะมีเสียงรถไถเนี่ย เพิ่นดุดให้ดุดหน้าอยู่ข้างๆแต่ว่าบ่มีบ่มีเพลงมื้อนี้ถือว่าดวงดีอยู่ <laughs> อืม มื้อก่อนฟังเพลงไปนำ <laughs> เพลงรักชาติ อย่าว่ากันนะจักมือจักส่วนล่ะครับ <laughs> มือมันหยิบยาก อืมจวดๆนำกันนะครับเด้อ น้ำลายแตกคือกันแหละผมก็ได้ <laughs> อืม เจ้ามือล่ะ อืม แซ่บของแท้เลยเมนูน่ะ คิดอยากพอดี ตัว บ่เผ็ดปานใดผมว่า แต่ว่าเปรี้ยวได้ใจขนาด อืมแซ่บแท้วะ บ่ได้กินโดนแล้วม่วง เดี๋ยว เอาเลยครับเด้อ เพื่อ FC ทุกคนนะครับเนาะ <laughs> ส้มแข่ว อืม กุ้งก็เด้งๆอ่ะตัวใหญ่ๆพี่น้องเนาะ อืม มาได้สูบมานำอืม อืม จัดให้เด้อแฟนคลับเด้อ ขอมา แซ่บอีหลีพี่น้อง บรรยากาศดีๆลมเย็นไวๆพี่น้อง อืม อืม มี FC เพิ่นถามหายายนะครับเด้อเพิ่น ยายยายแม่ผมเพิ่นบ่ได้มากินนำเพราะว่า เพิ่นบ่สำบายครับเดี๋ยวเพิ่นก็จักมื้อก่อนให้มันหายดีจังสิมานะครับเด้อ <laughs> ขอบคุณ FC ทุกคน FC ยายหลอนนะครับเนาะ ว้าย คักขนาด ส้มแข่วดีขนาดนี้เนาะ แต่ว่ามื้อนี้บ่มีผักนะครับเด้อ เสียงขวด อืม อืม จวดขนาดพี่น้อง อืม อืม ดูดนิ้วนำนะ กุ้งสดนี่แซ่บครับ อืม เฮียได้ส่งแล้วบัดนี้ โอ้ยเนาะ เฮียปากเฮียข้างขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ มันแซ่บนะครับ โอ้ยว่าจะบ่เผ็ดปะเนี่ย เผ็ดอยู่ตัวนี้ อืมเดี๋ยวตัวหนึ่ง ตัวสุดท้าย อืมตัวบักใหญ่ ตัวสุดท้ายครับพี่น้อง ตัวบักใหญ่หนึ่ง อืม เหลือไว้ตอนบักนาวนะ โอ้ เช็ดแขวเนาะบัดนี้ สด อืมแซ่บดีพี่น้องเนาะ ลองยำมันนะครับเด้อ ยำในกุ้งสดเนี่ย อืม แซ่บขนาดพี่น้อง เดี๋ยวมากินอีกอยู่อืมเดี๋ยวมื้อหลังมากินอีกพี่น้อง ครับกะคลิปนี้เอาซ้ำนี้ก่อนนะครับเนาะกะได้ยำมะม่วงมะม่วงกุ้งสดพี่น้องมานะครับแซ่บของแท้เลยครับพี่น้อง <laughs> นะครับตามคำขอ FC นะครับเนาะที่ขอมานะครับจัดให้นะครับเด้อนะครับแซ่บอีหลีพี่น้องเอาลองมายำมึงเด้อครับเด้อนะครับ กับบรรยากาศเย็นๆนะครับอืม แต่ว่าจะบ่มีผักเนาะครับเนาะครับก็ขอขอบคุณแฟนคลับ FC ทุกทุกท่านนะครับเนาะที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่อง Hongpong Channel นะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับท่านใดบ่ได้คอมเมนต์ก็ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่เข้ามารับชมเนาะครับเนาะ ก็ ฝากคือเก่าพี่น้องฝาก Facebook Fanpage แล้วก็ฝากกดติดตามหรือว่ากด Subscribe กดไลค์กดแชร์ทาง YouTube เฮานำเนาะครับเนาะก็ ขอบคุณแฟนคลับ FC ทุกๆท่านเนาะครับเนาะ ไปพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ